สวัสดีจ้า วันนี้เราก็พาทุกคนมาอัปเดตไข่หอยปังนะจ๊ะ อันนี้ก็ เป็นกวางตุ้งใบกวางตุ้งที่เรา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ให้กับ ลูกหอยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นน้ำที่ปุ้ยใส่ ขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นะคะ ก็ใส่จนโดนไข่หอยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องตักออกก่อนนะคะทุกคน ตักให้ น้ำเนี่ยไม่ต้องให้โดนไข่หอยมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไข่เขาจะ ไม่เป็นตัวนะคะ ต้องตักให้ลดลงมาอีก แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่เมื่อกี้เหมือนน้ำมันจะ มาขังไข่หอย ช่วงนี้นะคะ พอดีปุ้ยใส่ไว้แล้วไม่ได้ดูค่ะ ก็เลยเพิ่งมาเห็นเมื่อตะกี้นี้นะคะ ตอนนี้เราก็ตักออกเรียบร้อยแล้วก็ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็อัปเดตกันไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดินลงมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดินลงมาเรื่อยๆเลย ฟักเรื่อยๆแล้วค่ะ นี่ก็ ตรงนี้ก็แทบจะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เหลือเท่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ใหม่นะคะ อันนี้ก็เริ่มดำแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่าเขาจะฝ่อหรือเปล่า เปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็เป็นใบกวางตุ้งนะคะ ที่เราได้หั่นไว้เขานะคะ ก็กินดีเหมือนกันนะคะเขาชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆ เขาชอบมากๆเลย นี่นะคะ กินกันเป็นกองเลยค่ะเพราะว่าจริงก็ใส่อาหาร ปลาดุกก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่บ่อยเนาะ ก็เสริมๆไปให้เขานิดนึงอาจจะ วันเว้นวันหรือว่า2 วันครั้งก็ได้ค่ะ แต่อาหาร พืชผักแบบนี้เราก็ ให้เขาอย่าให้ขาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าให้อาหารเหลือนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ค่ะคลิปนี้ก็ ขอลาไปด้วยเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้เราจะเก็บ ลูกหอยปังนะคะ ทุกคน ลงบ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอ กันต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า